สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวจะพาทำวันนี้ทำยำปลากระป๋องจ้ะทุกคน ยำปลากระป๋อง อันนี้แม่วาไป อันนี้อุ่นเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเอาไปเวฟเรียบร้อยแล้ว เราแกะมาเวฟหน่อยอุ่นหน่อยก็ดีนะคะ ทุกคนก่อนมายำมาทำอย่างอื่นเนาะจ้ะแม่วาก็จะยำใส่หัวหอมแล้วก็ มะนาวแล้วก็พริกหั่นจ้ะ เดี๋ยวปอกมะนาวก่อนโอ้ยไม่ใช่โอ้ย ปอกหอมก่อนทุกคน วันนี้แม่วาจะเป็นเบลอ จ้าทุกคนจ้า ปอกหอมก่อนนะ ยำปลากระป๋องอะไรที่ง่ายๆจ้ะทุกคน <laughs> ง่ายมาก คิดอะไรไม่ออกเราก็ยำปลากระป๋องนี่แหละกินง่ายๆเพราะว่าก็ทำสำเร็จมาแล้วเราก็ยำแบบจะชอบรสอะไรเราก็มาปรุงเองเนาะ มาปรุงเองมาทำเอง แล้วก็หั่นมะนาวจ้ะ หั่นมะนาวก่อนแต่แม่วาก็ชอบเปรี้ยวนะชอบเปรี้ยวหน่อย ใส่มะนาวใส่มะนาวตัดไปอร่อยใส่ เปรี้ยวๆหน่อย มะนาวลูกเล็กแต่ว่าไม่มีเม็ดดีจังเลยทุกคน มะนาวไม่มีเม็ด เอาเม็ดอยู่ข้างในนิดนึง แล้วหั่นพริกต่อจ้ะ บางคนก็ไม่ชอบพริกเนาะเขาก็ไม่ตักพริกเราถ้าใครเราชอบพริกเราก็ ตักไปพร้อมกับพริกด้วยอร่อยอร่อยจ้ะใครชอบเผ็ดก็ ตักพริกเข้าไปแก้มด้วย หั่นไป พริกแม่วาก็จะเหี่ยวหน่อยเพราะว่าแม่วาซื้อมาหลายวันแหละในตู้เย็น <laughs> จ้ะ แล้วก็หั่นแล้วพริกก็ต่อมาก็หั่นหอมหัวหอมจ้ะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะทุกคนแต่ว่าแม่วาเหลืออยู่ สองหัวเองหัวหอมเนี่ยเหลือสองหัวเองจ้ะ ลูกๆกับสามีเขาไม่ค่อยชอบหอมเยอะเท่าไหร่ ใส่พอนิดนึงเพราะว่าแม่วาก็จะตักกินด้วย จ้ะ จ้ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เราก็ปรุงเนาะ เดี๋ยวมาแล้วก็ปรุงเลยค่ะทุกคนจ้าแล้วก็ ตักหอมใส่เลยปรุงเลยจ้ะ พริกด้วย พริกหัวหอมรวมเลยจ้ะ ทีนี้ก็ บีบมะนาวจ้ะทุกคนใส่มะนาวไป ใส่สักสองอันก่อน นี่จ้ะ คนๆๆ เลยจ้า ยำปลากระป๋องง่ายๆ ทุกคน ใครๆ ก็ยำได้จ้ะ เรียบร้อยจ้ะทุกคนจ้า ปลากระป๋อง หอมๆ หอมมะนาวมากทุกคน หอมมาก พร้อมจ้ะ แค่นี้เลย พร้อมกินเลยจ้ะ อร่อยมากทุกคน แซ่บจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า